รู้สึกจริงวะ
กูได้เวลาเอาจริงว่ะ ไปที่
เล่นมาเพิ่งไม่เคยเอาจริงเลยเหรอ
ไม่เคย
ทำทำไมอ่ะ
ได้เวลา Phantom Protocol ละกูอะ เดี๋ยวกูเข้าโซนแป๊บ
ต้องนั่งอย่างนั้นเลยเหรอ โคตรเด็กร้านเกมอะ
เย้
เฮ้ยอย่ายุ่งตอนนี้พี่กราฟ
เย้
เฮ้ยผมปิดไมค์พี่กราฟแล้วผมปิดไมค์พี่กราฟนะผมปิดไมค์พี่กราฟ บอกด้วยพี่กราฟพูดอะไร ปิดไมค์พี่กราฟละ
อยู่อ่ะกาพูดเยอะ
น่ารำคาญจริง
ปิดละปิดละปิดละ
น่า
ปิดไมค์ละลบสามสามละผมลบสามสามพี่กราฟกัน บอลหลังบอมฮะ
แต่ใกล้เคลียร์
นะจะรีเท
รีเทใช่ ขอไกลเคลียร์หมดเลยแต่วางไปข้างหลัง
ข้างนอกหรือสู้ข้างใน
ตลาดตัวนึงตลาดตัว
กระดาษมีกระดาษมี
ยัดกระดาษปะล่ะ
ได้
แฟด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 
ยัดหน่อยยัดหน่อยยัดหน่อยสองตัวสองตัวมีตัวมีตัว
ตายตัวตายตัว
แฟดแฟดแฟด
ถอยดีกว่าวะ
ถอยถอย
ตลาดสองตัวตลาดสองตัวตลาด
ทีที
ตันทีตันที
ออกทีออกฆ่าทีทีดิฆ่าทีทีกัน
ดีไซน์วะพี่ครับ
สองหนึ่ง
ปืนปืนปืน
ล็อกซีทีอยู่
ก็ดูกระดาษอยู่กระดาษ
กระดาษกระดาษ
ด้วยกันด้วยกัน
หนึ่งสอง
เฮ้ยมิสเตอร์โฟเคมาแล้ว
ยัดนะ
ดีเลย
ครับบี
ตันมากูตันมากูตันมา
ต่อตัวเลย ต่อตัว
แฟดฝั่งขวาแฟดฝั่งขวาแฟดแฟดไป
อีกตัวหนึ่งครับอีกตัวครับอีกตัวครับอีกตัว
ครับบี้ครับบี้แซนต้า
ตายอีกตัว
ตัวบีท
กระดาษนะกระดาษ
สวย
แล้วดูขอเก็บผมก่อน
ไม่ได้สโมองนะสโมองกระดาษนะ ล็อกซีทีเลยพี่ล็อกซ้ายอยู่
หลังมาไม่ได้สวยมาก
เออ
เดินเลย
ล็อกเคลียร์
ให้พี่ก้าวดูหลังนะ
ไปแพลตฟอร์มนี้ได้แพลตฟอร์มตัวหนึ่ง
ไปปามือไปปามือ
ตายตาย
เฮ้ยตัวในสโมองในสโมอง
ออกมาแล้วออกมาแล้ว
ตาย
สวย
โซว่าหลังโซว่าหลังโซว่าหลังเจนหาย
ล็อกล็อกล็อกเจ็บล็อกเจ็บล็อกเจ็บล็อกล็อกล็อกหลังบอม
สวย
หลัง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 
ตัวไฮ
สวย
สวยนิกกูติดหลังบอม
กวนติดเลยกวนติดเลย
ขอไกลเคลียร์
ใต้บ้านตาย
แต่มาตาย
ต้องเล่นในซ้ายวะ
พี่หวานนะ
หลังนะเฮ้ยตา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 ย
กราฟฟิตี้อยู่กราฟฟิตี้นะ
ตาย
ตายตายตาย
สวานติพัง
ตาย
ซีดีซีดีเอ้ยมันอันติมาจากแถวบีเอ้ยซีทีซีทีด้วย
พี่กราฟคนเดียวพี่กราฟ
เข้าใจ
ซีทีตัวท้าย
ผมเล่นก่อนปะ
เล่นให้หน่อย ทำเสียงล่อให้กูก็ได้
ดูเฮเว่นไว้ก่อนนะเพื่อนมา
ตาย
เห็นได้ปะหลังบอมอะ
ครับ สวยหลังบอมหลังบอมหลังค่อยๆสาม
เราเฮเว่นโดดลง
ไม่ไม่ไม่
ตัวนึงตัวนึงปะ
เฮเว่นตัวหนึ่งนะบีดบีดเฮเว่นบีดเฮเว่น
เฮเวนตาย
สวย
หลังมา
หลังได้
แค่มองแค่มอง
มองหลังให้อยู่
ป้อมทีไปแล้วป้อม
เพื่อนมองเฮเว่นอยู่
ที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 
มา
ตาย
ยอดเก่งมาก
นี่ปืน
ยอด
โรชเปีย
ยาวก็มีเจ็ตยาวมีเจ็ตอยู่ขวาชิดขวาแล้วสุด
มามามา
เดินมา
ดับแล้วมีมีโซว่ายาวใจเย็นทีมชิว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 
ยาวเพราะว่า
เกิดโซว่าเก็บบอลดิเก็บบอลได้ปะ
ไอ้ลองไอ้ลองโซว่า
แทนติ
เฮ้ยมีช็อตอีกตัว
ตีช็อตตีช็อตตีช็อต
เพื่อนตีช็อตเพื่อนตี
ช็อตช็อตดิช็อตดิกระโดดขึ้นไปแล้ว
ไปช็อตดิเออ
ถอยไปแล้วถอยไปแล้ว
ถอยไปถอยไป
สโมเฮเว่นแล้วมีหลังบอมมี
หลังบอมหลังบอม
แฟด
สวัสดีครับ
สวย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 
ขาดเยอะสุดในทีมกู
สวยสวยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรดีแหละ
พี่ยิงเหมือนใน The First Descendant เลยอะนะตัวสั้นมายิงให้ได้โผล่อะ
ให้พี่กี่ให้พี่กี่
สั้นยาวมายาวแดดรับสั้นได้อยู่
สโมก
โดนแฟดฆ่าดิ
ยาวสองยาวสองยาวสองแฟดเบรกลูกแฟดยาวตัว
โอ้ยลองไป
แฟดเบรกลูกนึงแฟด
ไอ้ลองมีตัวหนึ่งไอ้ลอง
สองตัวเลยสองเลย
ไอ้ลองสองสโมกแล้วสโมกแล้ว
ในควันในควันในควันตัวท้ายครับตัวท้ายตัวท้าย
มองมองมอง
ชิปเดินเลยชิปเดินเรื่อยๆเลย
ในใต้บ้านก็ยาวปะเช็คซ้าย
ยอกขวาอยู่
มันวางให้
เดินขวาเดินขวาเดินขวา
เฮลเฮลลองเฮลลองเฮลลองเฮล
มาหนึ่งสอง
สวย
ไป
สวยทีม
พี่ยอดเราไปพี่ยอดเราไป
นาบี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 
เข้าแล้ว
เข้าบีเข้าแล้ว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 
ไอ้ขวัญ
ไอ้สโมก
ว่างแล้ว
ตาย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 
วิดีโอกระดาษแก็บเราพร้อมซอมบี้ปะกูอยากซอมบี้แล้ววะ
มีแปดมีแปดแปดลูกนึง
รออยู่แฟด
หน้าเราพี่หน้าเราขวาขวาเราพี่
หลังป้อมหลังป้อม
ยังอยู่หลังบอมสามห้า
หลังปั๊มอยู่หลังปั๊มอยู่ตาย
ตาย
ตาย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยสายใกล้
หนึ่ง
หนึ่งว่ะ
มีดูดสองนัด
เอาดูดสวยแล้ว
กูเห็นแล้วกูเห็นแล้วดีใจกับกูหน่อยดีใจกับกูหน่อย
ดีใจให้
อีโค
ดีใจให้
อีโค
อีโคก็สำคัญเฮีย
อีโค
ถ้าเดี๋ยว
เอ้ยหน้าหน้าฟ้าตัวนึงหน้าฟ้าตัวนึง
ตาย
สวยสวยสวย
กูถอยกูถอย
ตาย
สวย
สวยสวยสวย
หน้ากากตัวนึง
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ตลาดห้าห้าคิวจอย
เกมไปเด็กเกม
ไปเข้าอ๋อเดินออกไปไม่ได้เข้ามาไม่ได้เข้ามา
ซีไม่มีซีไม่มีซีลองไม่มี
กูปล่อยเอนะปล่อยเอไปรีเทนะเคปะ
เออรีเทคเอเลย
ค่อยๆใจ
ยาวหายยาวโซว่า
ค่อยๆชิดเข้ามา
คอฟตี้เคลียร์
แต่บัตรเกียร์มันนอนดาว
แทบ
แทบล็อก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 
เออเอาดูดก่อนดิแต่กูใช้ลูกกู
โซว่ายาว
เดี๋ยวช็อกได้
น้องกูน้องกูตายยาวท้ายหนึ่งหนึ่งยาวท้าย
สวยสวย
สวยทีม
เดี๋ยวไปเคลียร์หน่อย แท็บบอมหน่อยแท็บบอมหน่อย
เหมือนซีลิงตัวหนึ่งเลยไม่ชัวร์
แถบให้แถบให้แถบให้
หลังบอมเคลียร์
อันเตีย
สโมกบอม
ในบอมในบอมในบอมเจ็ด
ตาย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 
ขวาเคลียร์ ซ้ายเคลียร์
แฟดไหลซ้ายไป
กูหนึ่งได้ปะ
หน้ากระดาษตัวหนึ่งหน้ากระดาษหนึ่ง
โดนโดนกัดโดนกัด
ไฟไฟ
ตายเกิดมีโน้ตัวหนึ่ง
กู้เลยกู้ได้ปะ
พี่พี่กินของกูพี่กิน
มีโน้ตาย
ตาย
จอดเล่นจอดเล่นเลยเล่นเลยครับ
น่าจะน่าจะไอ้นี่นะน่าจะไลอัพนะ
ลูกตาย
เฮ้ยมันไฟไฟพัง
ฟัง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 
กระลาดกระลาด
ฟัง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 
ฟังฟัง
แค่กู้แค่กู้
ขวาพี่ไอ้ขวาไอ้เปรี้ยว
สวย
เอา เอาแล้วตัววิดีโอตายแล้วเหรอ
ตัวท้ายตัวท้ายแล้ว
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
อ๋อ
ควัน
ตันช็อต
ตาย
ตันช็อตไปตันช็อตไป
สวยพี่
มาช่วยดิ
เจ็ดตาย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 
พี่โยมันนะเฟล
อ่า ผมได้สี่
เคลียร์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 เอเคลียร์
บี
หน้าบีตายหน้าบีตาย
ไม่ใช่เอไม่ใช่เอไม่ใช่เอ
ส
เอเคลียร์
ไม่ใช่
โมกบีฮะ
เอเคลียร์
ควันเลยบีอะ เข้าไปไปครับ
ซีซีสองตัว
ติเข้ากันกัน
วิ่งออกกันทันปะไฟ
กันทันกันทัน
กันทันก็กัน
โอ้ตายเว้ย
กาลาตัวหนึ่งกาลา
กูเล่นทีมกูเล่นทีมกูเล่นทีมกูเล่น
ซีลองซีลอง ซีลองสองตัว
เข้ามานะ
เออ
ไม่เห็นแอตตา
เฮ้ยมันคันน้อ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 ย
กระตาย
มาชิปนะ ซีสองตัวเลยในบอมน่าจะในบอมแล้วระวังในบอม
เคลียร์เคลียร์ตัวหนึ่งในบอมได้ตัวหนึ่งในบอมได้ตัวหนึ่ง เล่นเป็นด่านวะว่ากูเล่น
เช่วยพี่กราฟไป
ที่กราฟดูผม
เป็นด่านอะ
ตาย
เหี้ยกาโคตรโหด
สวัสดีครับ
น่าจะถอยออกนะไป
ตันไป
ตัน
โอเวอร์ลูกกูวางดิ
เฮ้ยกระลับอะไอ้ในบอม
ในสโมกในสโมกในสโมก
สมองสมอง
เป็นที
โอ้
ต้องหลอกว่ะต้องหลอกกดกด
เอาแล้ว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 
มามา
แฟดแบ็กซ้ายให้แฟด
วาง default
หลังบอม
ตึกตาย
ตายหลังบอมตาย
ลึกตาย default default default
ที่พอตาย
พี่ลอง
ยาวอีกตัวหนึ่งเสื้อขาวอยู่ในควัน
หน้าควัน ควันควัน
ตัวตัวอื่นหาย
ตาย ลอง
แถบแถบ
แทบลอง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 
กระลาตุ๋ย ลองลองตุ๋ยลองแค่ลองตุ๋ย กระลา
ตลาดตัว
กระลาดกระลาดกระลาด อ๋อ
อ่าเอ็นทีว่ะทีม เนี่ยเลดเกมว่ะโคตรแพน เอ็นทีครับเอ็นทีครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร ดีแล้ว
พร้อมกัน
มีมีนี่อยู่
เรารีเทคไว้ได้
มี รีคอนอยู่มีรีคอนอยู่รอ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 
เป็ดเจ็บแล้วไอ้ไวเปอร์เจ็บผู้ผิดร้อยแปด
ตัววางตายตัววางตาย
ไปสวยสวย
ตัวตายตัวตายตัว
ตัววางตาย
ไวเปอร์อยู่เบนไวเปอร์อยู่เบน ตายตัวเจ็บตายหน้าบีตัวหนึ่ง
สวย รีคอนเบน
เปิดเปิดกล้องเปิดกล่องเปิดกล่องอันหน้าบีเอ้ยเปิดกล่องหน้าซีเปิดกล่องอันหน้าซี
แฟดเบนไปแฟดเบน เล่นหลังบอม
ตันทีหนึ่ง
ข้างในบอมปะ
กำตันกำตันเบนให้อยู่
ตันเบนดิตันตันตันดิ
ตัน
ว่าข้างในบอมปะว่าข้างในบอม
สองตัวเลย
ในบอมในบอมสุดท้ายในเบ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 น
เบนเบนเบน ตัวท้าย
ล็อกซ้ายอยู่
สวยทีม
สวย
ไว้
ยิงหน่อย
ยิงตีก่อน
ใส่ใกล้จูใส่
ตายใกล้ เป็นตัวหนึ่ง
ตีได้
แผดเบนไปแผดเบนไป
ยิงเลย
เป็นเกโก้
ไม่เจอนะ
ยังอยู่ยังอยู่เบนอยู่ตาย
ข้างนอกข้างนอก
หน้าเมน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 
กดกู้คนหนึ่ง
เอาวันฟอร์อยู่
ปวดกู
สองตัวสองตัวสองตัว
ข้างนอกสองตัวข้างนอกสองตัวข้างนอกสองตัว
ล็อกนิกล็อกดิ นิกต้องซ้ายนิก
สวยตัวเดียว
เจ็บซากซาก
สว
สวย
ย
สวย
เหมือนเดิมเลยว่ะ
เฮ้ยอยู่
ควันได้ปะลงควันปะ
เพื่อนระวังหน้าเฟล
พอแล้ว
ว่าเดี๋ยวมันมีตัวตุ๋ยซีลิงอะไรกูเอาซีเอลิงอะ
ตุ๋ยซีตุ๋ยตุ๋ย
ผมแฟดฝั่งขวาให้แฟดฝั่งขวาแฟดฝั่งขวาไป
อยู่ขวาอยู่ขวามาเล่นดิ
แฟดฝั่งขวาไปแล้วพี่
นาโนพังหมดกูกู้นะ
ขวาตาย
หลังอัปเปอร์อัปเปอร์
อัปเปอร์ตายตายตายอัปเปอร์ตาย
ค่อยๆ
กูอยู่
เมย์สองตัวเมย์สองตัว
กูอยู่กันกูอยู่โอเวอร์
กูกูเพื่อนกูอยู่
ในควันในควันในควันเฟล
ชนะแล้ว
โอ้ย
สวย
มีสโมองเรื่องสโมองเอเมนะ
แป๊บนึงนะกูมาตาแต่มัน
อยู่ในทีเยอะ
ผมมีแฟดอะ
เฮ้ยอยู่หน้าหน้าหน้าเฟลสายใกล้สายใกล้ตรงเนี้ยตรงปิงตรงปิง
มีอันตี
แฟดได้แฟดให้
ไปดิตายแล้วตายตาย
แฟดไป
ทีตัวหนึ่ง
สโมองเอเมนเติม
ปกติ
เรามีแฟนเรามีอติ
สโมองที่ผมสโมองที่ผมสโมองที่
กวนตีเลยกวนตีโดนหมดโดนหมดโดนหมด
กูกูกู
กูหน่อยกูหน่อยกูหน่อย เดี๋ยวตาย
สวยพี่กราฟ
ข้างนอกหมดเลยข้างนอกหมดเลย
กูไปเลยกูไปเลยกูไปเลย
ผมยิงเขาเราเข้าในทีไปตัวนึง
ทีสองตัว
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วในที
สวย
ว้าย
สวยสวยมากพี่กราฟเฮีย
สวยพี่
มัดเดียวไอ้สัตว์
สวัสดีครับ
เก่งมากพี่
โอ้
ทำดีแล้ว
ย
โดดมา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 
เลเกโค
โมลับเบิลไอ้วัน
ขอช่วยอยู่
ตีเนื้อตัวหนึ่งตีเนื้อตัวหนึ่ง
เวลับเบิลไป
เลกับเคโค
ระเบิดระเบิดระเบิด
ผ่านหน้าลับเบิลไป
หน้าประตูหน้าประตู
ตัวรับสามฮะสวยมีอีกตัวมีอีกตัว
ตาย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 
ซีตัวหนึ่งคิวจอยอยู่กับกู
ตีตัวกับเอตัว
ไม่เห็นแล้วเอไม่เห็นแล้วนะ
เอไม่มาเอไม่มา
ล่าสุดซีคิวจอยเหลือเฮ้ยเราเล่นด้วยกันได้
เราเลยเข้ามาพี่
เฮ้ยตัวตัวนึง
ปะแค่นี้
ได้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 
เอา เอ เอา เอ ไปเลย
late game มา late game มา
ผมปล่อยเข้าเอ
การเอกับเฟลดิยอดปล่อยบีเลยตอนนี้อยากกันบี
ไปกัน
ล่าสุดตัวช้า
อันตีอยู่อันตีอยู่ ตีท้ายน้องวางยิงน้องก่อนได้
สโมกซีให้ สโมกซีไป
ได้เวลาได้
น้องแตก ตาซ้ายพี่ซ้ายพี่พี่กิ สวย
สวย
สวยพี่
ตีแล้ว
กูมีตันกูมีตัน
ห้าสิบวิ ตัดเรียเกต
ตัดออกมา ไม่โดนไม่โดนผม
มาทำเลยเปิดประตูเลย
เปิดประตูมันจะมีม่าน
เปิดประตู อันนี้ผมสโมกผม
พี่หมา
ข้างในของ
สโมกข้างบน
ควันก่อนควันแล้วเปิด
เปิดประตู เอาเลยมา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 
ปิดปืนเลยเฟซปิดปืนเลยพี่พี่หมา ขวามีขวามี
ตายรอมีอีก
สวย
สแตร์สแตร์สแตร์แถวสแตร์ไม่สแตร์ก็สายบอม
ไฟดอกไฟดอกไฟดอกไฟ
กูรีเข้าหลังบอลกูรีเข้าหลังบอล
หลังบอมแฟดแฟดแฟด
วางแค่ขวาได้ปะ
หลังบอมหลังบอม
ตาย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 
ตัวเดียว
วางดีฟอลวางดีฟอล
เอาปิด
จะไปเล่นกับพี่เลยกัน
ดูอะไรอยู่อะ ดูแค่นี้ก็ได้ดูแค่นี้ก็ได้ โดดลงมาเพื่อนลงมาปัดปัดปัดลงมาปัดหนึ่ง
เฮ้ยลงมาแล้วลงมาแล้วหลังบอม
หนึ่งสองสามสวย
สอง
เปิด
สวย
มากพี่ ปัดเลยป่ะปัดสู้ปัดสู้เพื่อนช่วย
ตัวทุกอย่าง
ตาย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 โอเมนตายแล้วแฟด
เพื่อนช่วยเพื่อน ตายใกล้ตายใกล้ตายใกล้มีอีกตัวมีอีกตัว
ตายตายเอ้ยตัวนึงตัวนึงตัวนึง
กวนตีกวนตีกวนตี
เฮ้ยระเบิดระเบิดระเบิด
ดับเบิลดับเบิลอีกตัว
ตัวเดียวตัวเดียว
ระเบิดตัวเดียว
เลดเลดเลด
อยู่แล้วอยู่แล้วอยู่พี่
อยู่ระเบิดอยู่
สวยตัวท้ายจากบีตัวท้ายจากบี
สวย ตัวช้าจากบีพี่
ประตูแตกปะวะ
ประตูแตกประตูแตกประตูแตกมีส
ตัวแต่มามาตัดตัดตัด
สู้สู้สู้สวย
สวย
เจ็ดสวยทุกคน ระเบิดยังอยู่เจ็ดสิบแต่ระเบิดตัวระเบิดตาย
ระเบิดตาย
รอแป๊บรอแป๊บ
ใจเย็น
อุ้ยมันยิงทุสโมกอะไรประตูแตกประตูแตก
ประตูแตกประตูแตก
เดินเดินเดิน
ผมจะหนำนำไหม
เออล็อกอยู่
ไวเปอร์คือตัวในไซส์พี่
เออเออ
ได้ drop แล้ววาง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 
เดี๋ยววางให้
วางแล้วเดี๋ยวเล่นคอเทเว่นอะกูหน่อย
ไปวางเป้า
ตัวไซส์อยู่นี่
วางเปิดเหรอ
แต่ตัวพี่
สแตร์ไวเปอร์
สแตร์คือไวเปอร์พี่คิวจอยเมียนติไวเปอร์เมียนติ สิบวิพี่ ต้องบีนะ
ได้แค่บีป่ะได้แค่บีได้บี
เดี๋ยวลิง
ดี
เอาละ
พี่คอนแทคขวาเลยนะ
อ่าโอเค
ขวานพี่ตัวขวานพี่ควัน
ผมจะแฟดเอ๊ะสแตร์สแตร์พี่
แบบเล็
เอาเดินออกมาเดินออกมาสแตร์ออกมาสองตัวโดนแฟดอยู่
ลบสี่สิบเลส
ดู heaven อยู่ดู heaven ให้อยู่
แต่สองตัว
เกโคเหลือหนึ่ง
สแตร์
เดี๋ยว